สวัสดีครับพบกับผมเต้ EndlessChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Game ลี้คิมฮวงมีดบินกรีดฟ้าเป็น part ที่ 4 แล้วนะครับผม จาก part ที่แล้วเนี่ยขอสรุปสั้นๆเลยนะครับก็คือพี่ลี้เราปลงกับชีวิตแล้วนะครับประมาณว่าโดนพิษแล้วหายาแก้ไม่ได้ก็คิดว่าไม่รอดแล้ว ก็เลยแบบอยากกินเหล้าที่ช่วงกะก็เลยแบบ พาเข้ามาในเมืองมาหาโรงเตี๊ยมแถวนั้นแหละแล้วก็ซื้อสุรามากินกัน ทีเนี้ยไปไปมาๆดันมาเจอไอ้เหมยยี่ซิงแซครับซึ่งเป็นคน ปรุงยาพิษผงไก่หนาวก็พิษที่ลี้คิมฮวงโดนอยู่เนี่ยแหละครับผม แล้วก็ด้วยความประทับใจแบบมึนๆนะครับก็เลยบอกจะรักษาให้โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คนเมาพบทั่วไป ที่ไหนต่างก็มี ท่านเองแก้พิษได้ทำไมต้องไปหาคนอื่นด้วยไปหาใครที่ไหนยังทันไหม ข้าไม่ได้ไปหาใครอื่น แต่เป็นเหมยตัวซิงแซพี่ใหญ่ข้า เขาอยู่แถวนี้เองวางใจได้คนไข้ที่เหมยยี่ซิงแซยอมรักษา ก็ไม่มีทางปล่อยให้ตาย ทำไมต้องไปหาเขาด้วย เพราะว่ายาถอนพิษผงไก่หนาวนี่อยู่ที่เขาเหตุผลนี้พอใจหรือยัง เจ้าฝึกวิชาระฆังทองหรืออาภรณ์เหล็ก หรือ13โครงกระพัน อาภรณ์เหล็ก นึกไม่ถึงบนโลกยังมีคนโง่ฝึกวิชาแบบนี้อยู่อีก นอกจากไว้หลอกพวกโจรเล็กโจรน้อยแล้วก็ไม่เห็นมีประโยชน์สักนิด วิชาโง่ๆ ก็ดีกว่าไม่มีวิชาเลยนะ อันนี้เห็นด้วยครับ ได้ยินว่าวิชาอาภรณ์เหล็กต้องรักษาตัวเป็นพรหมจรรย์อย่างนี้เสียสละไม่มากไปหน่อยเหรอจริงไหม ได้ยินว่าในรอบ50 ปีที่ผ่านมาคนที่ยอมลงแรงไปฝึกวิชาโง่เช่นนี้ มีเพียงคนชื่อเทวราชกิมกัง ชี้ท่วงกะแต่20 ปีก่อนถูกคนทำร้ายตกเหวไปไม่รู้ตายหรือยัง อาจจะยังไม่ตายแล้วยังมานั่งดื่มสุราที่นี่ก็เป็นได้ ความเป็นมาของทีท่วงกะนะครับผม ได้ยินว่าเจ็ดพิสดารแต่ละคนหน้าด้านชั่วช้าทั้งนั้น แต่ท่านดูไม่เหมือนนะ รับค่ารักษาคนอื่นมาแต่ไม่รักษาให้หรือว่ายังไม่หน้าด้าน แต่หากท่านรักษาให้กับคนแบบนั้นต่างหากถึงเรียกว่าหน้าไม่อาย เอาเงินกับรักษามันคนละเรื่องกัน เงินของคนแบบนั้นไม่เอาก็เสียเปล่า หมายถึงไอ้พวกโจรก่อนหน้านี้นะครับ นึกไม่ถึงว่าท่านกลับไม่โง่เลย คนที่ชาวโลกมองว่าชั่วอาจไม่ได้ชั่วเสมอไป คนที่ชาวโลกมองว่าเป็นคนดี จะมีสักกี่คนที่ดีจริง ว้าว <laughs> คมอีกแล้ว โอเค ตัดเข้า cutscene มา ก็เดินทางกันถึงเช้าเลยนะครับ อ๋อ อันนี้ flashback นะครับ ย้อนอดีต นางใส่ชุดสีม่วงอ่อน คลุมชุดสีม่วงอ่อน อยู่ท่ามกลางหิมะสีเงินยวง คล้ายดอกไม้อันงดงามนัก ตอนหิมะตก นางมักจะลากข้าไปในลานตึก เอาหิมะมากองใส่ตัวข้า จากนั้นก็หัวเราะแล้วหนีไป เรียกให้ข้าตามไป นั้นคือซีอิมนะครับผม ข้าจำได้ ตอนที่พาเล่งโซ่หุ้นกลับไป ตอนนั้นหิมะก็ตก นางกำลังนั่งอยู่ในเก๋งกลางป่าเหมย ดูหิมะบนดอกเหมย ยังจำได้ลูกกรงเก๋งเป็นสีแดง ดอกเหมยก็เป็นสีแดง แต่เมื่อนางนั่งอยู่บนลูกกรง ดอกเหมยและเก๋งคล้ายดูหมองคล้ำไปเลยทีเดียว สวยขนาดนั้น โอเค เราได้บังคับแล้ว ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ น่าจะมีที่ทางอ้อ โอเค ทางนั้น ก็เดี๋ยวเหตุผลที่ลี้คิมฮวงเนี่ยยอมปล่อยคนรักนะครับ ให้แต่งงานกับคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวจะมีอธิบาย แต่ว่าตอนนี้ขอให้รอติดตามก่อนละกันแหมเริ่มสนใจขึ้นมาหรือยัง <laughs> โอเค รดน้ำครับ นี่คือเหมยตัวซิงแซ นอกจากเจ้าบ้านี่ยังมีใครเอาน้ำมาล้างหิมะอีก หรือว่ามันไม่รู้หลังจากล้างแล้วหิมะจะตกบนต้นไม้น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง คือเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้ตัวละครในเรื่องอะบางตัวผู้สร้างพยายามสร้างเอกลักษณ์อะครับ คือความบ้าบอคอแตกอะไรก็ เพื่อให้คนอ่านจดจำอะครับ หมายถึงเป็นฉบับนิยายนะ พอมาดูแบบนี้ก็มันก็แปลกจริงอะ <laughs> มันสามารถแยกว่าภาพไหนจริงปลอมสามารถผสมยาพิษและยาแก้ได้ แต่เรื่องง่ายๆแบบนี้มันไม่มีวันเข้าใจได้เลย น้องก็เดินเข้ามาแล้ว เร็ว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  รีบเอารูปที่เก็บในห้องรับแขกไปเก็บ อย่าให้เจ้าร้างผลาญนี่เอาไปขายแลกสุรา <laughs> มีคดีกันก่อน พี่ใหญ่วางใจได้วันนี้หาเจ้ามือสุราได้แล้วอย่าว่าแต่ข้าได้เพื่อนพิเศษมา2 คน ข้าไม่ต้องการพบเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าไม่มีตัวดีข้ามองทีนึงคงต้องซวยไป3 วัน ดีเจ้าดูถูกข้าหรือว่าข้าจะคบเพื่อนดีไม่ได้ดีดีดีลีทำหวยเมื่อมันไม่รู้สถานการณ์พวกเราไปกันเถอะ ยังไม่ได้ยาแก้จะไปได้ยังไง ช้าก่อนช้าก่อนเจ้าหมายถึง1ตระกูล7บัณฑิต บิดาบุตร3ทำหวยลี้ทำหวยใช่ไหม หรือว่ายังมีลี้ทำหวยคนที่2อีก ท่านนี้นะหรือ นี่กล้าพี่กล้าข้าน้อยคือลี้คิมฮวง จับมือเลยครับ นับถือ มา20 ปีนึกไม่ถึงวันนี้จะได้เจอพี่ลี้พี่ลี้ท่านทำให้ข้าคิดถึงแทบแย่แล้วอ้าวบอกเพิ่งเคยเจอ พี่ลี้อย่าโทษที่น้องข้าเสียมารยาทเพราะน้องข้าไม่ได้เรื่อง2 ปีก่อนพาเพื่อนมาแล้วก็ขโมยภาพวาดข้าไปซื้อสุรา ทำให้ข้าเสียดายจนนอนไม่หลับไป3 เดือนเลยทีเดียวโอ้ แน่นอนอยู่ ไม่ตัวซิงแซอย่าไปโทษเขาเลยตอนอยากสุราขึ้นมาความรู้สึกนั้นทรมานไม่น้อยแม่แก้ตัวแทนให้หน่อยหล่อมาก พูดเช่นนี้พี่ลีคงเป็นคนในวงการ ฮ่องเต้เรียกตัวไม่ขึ้นเรือมีแต่สุราก็เป็นเซียนได้ ดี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  รีบนำสุราใบไผ่เขียว2ไหที่ข้าเก็บมา ที่ข้าเก็บ20 ปีออกมาเอามาให้ลี้ทำหวยชิมสักหน่อย บุปผามอบหญิงงามสุราดีมอบวีรบุรุษ สุรา2ไหนี้เก็บมา20 ปีเพื่อเก็บไว้ให้พี่ลี้โดยเฉพาะ เกร็ดเล็กน้อยนะครับไอสุราใบไผ่เขียวเนี่ยตามในเรื่องฤทธิ์มีดสั้นนะ เป็นสุราที่ดีที่สุดในเรื่องครับผม ก็คือมีชื่อพอๆกับนาลีแดงเป็นชื่อสุราอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันโอเค คำนี้ไม่แปลกปลอมเลยแขกคนอื่นมาปกติแม่ชายยังแทบไม่มี เพียงแต่พี่ลี้มา ไม่ได้มาดื่มสุรา ยาผงไก่หนาวเป็นเรื่องเล็กพี่ลี้ดื่มให้สบายข้าจะจัดการให้แน่ รู้งาน <laughs> โอเค นี่ครับ พิษผงไก่หนาว อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมมองตัวหนังสือไม่เห็นบ้าเลย อ๋อเดี๋ยวหามุมก่อน ผมจะได้อ่านไหมวะเนี่ย พิษผงไก่หนาวเรื่องเล็กเท่านั้น พี่ลี้เดินทาง อะไรเนี่ย โอ้ มองไม่เห็นเลยขอโทษครับ ขอข้ามเลยก็ประมาณว่าไอ้เหมยตัวเนี่ยเชิญให้เราเข้าบ้านแล้วกัน ขอไปจริงมองตัวฟอนต์ไม่เห็นเลย โอเคเข้าบ้านมาก่อน ได้ยินว่าจวนท่านมีภาพจันเพ็ญบนลำน้ำเรื่องจริงหรือไม่ เรื่องนี้กลับไม่แปลกปลอม หากพี่ลี้ยอมให้ยืมชมสักครั้ง ข้าน้อยคงขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง เหมยตัวซิงแซเมื่อต้องการ ข้าน้อยย่อมไม่อาจปฏิเสธ แต่เสียดาย ข้าน้อยเป็นพวกไม่ได้ความ 10 ปีก่อน ก็นำภาพมอบให้ผู้อื่นไปแล้ว แม้แต่มอบให้ใครยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำ น่าเสียดาย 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 ฉีเซี่ย รีบเอาสุราไปซ่อนเร็วเข้า ลี้ทำห่วยดื่มพอแล้วอ้าว ไม่มีภาพ จันเพ็ญบนลำน้ำก็ไม่มีสุราให้ดื่ม สุราข้าไม่ได้มีไว้เลี้ยงใครอยู่แล้ว ไม่มีภาพจันเพ็ญบนลำน้ำ แม้แต่ยาขจัดพิษก็ไม่มีด้วยหรือ สุรายังไม่มี ยาจะมีได้อย่างไร อ้าว เหมยตัวซิงแซไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับเรา แต่เดิมไม่จำเป็นต้องให้ยาแก้พิษเรา ข้าได้รบกวนสุราดีของท่านแล้ว จะเสียมารยาทกับท่านได้ยังไง แต่ว่านายน้อยท่าน เสียดายที่พบท่านไม่ถูกเวลา ข้าน้อยขอตัว ท่านไม่ต้องการยาแก้พิษ ของมีเจ้าของข้าน้อยไม่เคยฝืน ท่านรู้ไหม หากไม่ได้ยาแก้ชีวิตท่านก็จะไม่เหลือแล้ว เกิดตายแล้วแต่ชะตาข้าน้อยไม่เก็บมาใส่ใจหรอก คือ อันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าแกปรงหรือแกเตรียมใจไว้แล้วนะครับ หมายถึงพี่ลีนะ ก็แบบน่ายกย่อง ไม่เลวไม่เลว แม้แต่ภาพจันเพ็ญบนลำน้ำยังให้คนอื่นได้ คนแบบนี้จะสนใจชีวิตของตนได้ยังไง คนแบบนี้ใต้หล้ากับมีน้อยนัก หีเซี่ยรีบเอาสุรามา ยาแก้เรา สุรามีแล้วก็ต้องมียาแก้ด้วยสิ คือไอ้ที่พูดกลับไปกลับมาเหมือนงงๆเนี่ยคือเหมือน ไอ้เหมยตัวทดสอบเราอยู่นะครับว่าเป็นวีรชนจอมปลอมหรือเปล่าโอเคผมขอเก็บของก่อนได้อะไรเอ่ย สุราขาว ทำอะไรได้ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน ส้มควรตายส้มควรตายฟ้าสางแล้ว กินจนฟ้าสว่างเลยนะ นายน้อยตอนนี้รู้สึกร่างกายเป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นมากแล้วหลายวันนี้ลำบากเจ้าแล้วนะ ดีเหลือเกินนายน้อย โอเคก็พี่ลีเราได้รับการรักษาแน่นอนแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวนะขอไปสำรวจ แหมได้เวลา <laughs> รูทของ รุยโอ้อันนี้เข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ อันนี้อ๋อเหมยตัว เดี๋ยวมาคุยนะครับ หาก่อนมีของให้รูทไหม ของอยู่ไหนของอยู่ไหน โอเคหากล่องโอเคลงมาด้านล่างนะ ไม่เนียนไม่เนียน ยอดหลินจือทำอะไรได้ไม่รู้เก็บไว้ก่อน ตัวซิงแซสั่งมานับพันหมื่นครั้งให้ข้าเฝ้าสุราให้ดีอย่าให้ยี่ซิงแซมาขโมยไปกิน ขนาดนั้นเลย อย่านับร้อยของตัวซิงแซทำข้าปวดหัวไปหมดแล้ว โอเค เอากลับมา อีบ้า จุดวาร์ปมันแปลกๆ ลี้ถ้ำห้วย ถ้าหากมีภาพสวยๆก็เอามาให้ข้าดูบ้างนะ โอเค โอเคครับลองกลับไปคุยกับทีท่วงกาดู อ๋อ นายน้อยตอนนี้รู้สึกร่างกายเป็นยังไงบ้างดีขึ้นมากแล้วโอเคบทสนทนาเดิม เดี๋ยวนะ เมื่อเป็นเช่นนี้ อาศัยตอนที่ฟ้ายังไม่สามรีบดื่มอีกหน่อยเถอะ ดังนั้นเขาก็เลยไปนอนแล้วไงจะได้ไม่ต้องทนดูให้ปวดใจ ถึงกับไอใส่เลยครับพี่ อาการไอของท่านเป็นมานานเท่าไหร่แล้ว รู้สึกจะ10 ปีได้แล้ว อย่างนี้แล้ว ท่านอย่าดื่มสุราจะดีกว่า ถ้าดื่มอีกอาจทำให้ปอดเสีย ปอดเสีย ข้ามีปอดให้เสียอีกเหรอ ปอดข้าเน่าไปหมดนานแล้วโอเค คือเลิกไม่ได้นั่นเอง ข้าว่าที่เน่าหมดคงไม่ใช่แค่ปอดฝีมือท่านคงเป็นไปด้วย โอเคไม่พูดครับ ผู้ที่ถูกจัดอยู่ในอันดับ3ของทำเนียบอาวุธ เจียวลี่ป่วยต่อคงตายไปตั้งแต่10 ปีก่อนแล้ว โอเคเดี๋ยวเรื่องไอ้ทำเนียบอาวุธเนี่ยเดี๋ยวผมพูดอธิบายอีกที ท่าทางจะมีแขกจากแดนไกลมา มาเวลานี้ไม่ใช่แขกของเหมยตัวแน่ กลัวแต่จะมาหาข้านะสิ โอเค ออกไปดูกันใครมา เด็กชุดแดง ท่านคือคนป่วยนั่น เด็กน้อย หรือว่าเจ้าจะให้ข้าตายเร็วขึ้น ถูกต้อง เจ้าตายแล้ว เจ้าสกปรกนั่นก็จะตายตาม ลุงฉินไปรักษาคน อ๋อ เป็นเด็กเป็นเล็กทำไมโหดอย่างนี้ โตขึ้นคงแย่แน่ เอาเฮ้ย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  เจ้าคิดว่าวรยุทธ์ เจ้าคิดว่าวรยุทธ์เล็กน้อยก็มีสิทธิ์มาสอนข้างั้นเหรอ โอ้โห นี่หลบเป็นว่าเล่นเลยไอเด็กบ้าเดี๋ยวก่อนมึง ดูท่าเด็กคนนี้โตขึ้นคงเลวร้าย เหมือนอินจูอีแน่ อินอูจี้แน่ อันนี้ใครไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้ อินอูจี้ แม้จะดังด้วยกระบี่เลือด แต่ก็ยังไม่ยอมฆ่าคนบริสุทธิ์ แต่เจ้าเด็กนี่อ๋อ คนในเรื่อง อินอูจี้นั่นเป็นตัวอะไร ข้า7 ขวบก็รู้จักสังหารแล้ว มันเล่า ไอ้นี่ก็จ้วงไม่หยุดเลย โอ้ คุยกันง่ายๆไม่ได้ ไม่ผิด อินอูจี้ในตอนเด็กเกรงว่าคงไม่ร้ายเท่าเจ้า เด็กคนนี้โตขึ้นคงเป็นภัยแก่บูลิมแน่ ไม่สู้ ข้าเองแค่เสียดาย พวกเจ้ารู้ไหม พ่อแม่ข้าคือใคร หากกล้าแต่ต้องแม้ปลายขนพวกเจ้าไม่ได้ตายดี มีอ้างพ่ออ้างแม่ พูดอย่างนี้ได้แต่ฆ่า แต่ห้ามทำร้ายสินะ ขอเพียงเจ้ามีความสามารถ ฆ่าข้าก็ไม่เป็นไร พวก ตอนนี้ข้ายังไม่อยากลงมือ เพราะเจ้าอายุยังน้อย หากสั่งสอนเข้มงวดยังเป็นคนดีได้ อาศัยที่ข้ายังไม่เปลี่ยนใจเจ้ารีบไปเถอะ ฝีมือไม่เลวท่านชื่ออะไรทำไมข้าไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน เจ้าถามชื่อข้าหรือว่าคิดจะแก้แค้น ท่านไว้ชีวิตข้าข้าจะแก้แค้นได้อย่างไร ข้าแค่นับถือท่านข้าแทงไป107กระบี่ท่านกลับไม่ได้ขยับก็หลบได้โหดเกิน เจ้าอยากหัดไหมล่ะ ท่านยอมรับข้าเป็นศิษย์หรือ หากข้าสามารถอบรมเจ้าแทนบิดาเจ้าวันหน้าเจ้ายังคงพอมีหวัง ท่านอาจารย์โปรดรับการคารวะจากข้าด้วย อีเด็กบ้า มันก้มลงแล้วซัดมีดนะครับเมื่อกี้โอ้โหก็เป็นคนทั่วไปคงตายแล้ว บังเอิญเป็นพี่ลี เจ้าเป็นตัวอะไรคู่ควรมาเป็นอาจารย์ข้ามาสั่งสอนข้าแทนพ่อแม่ข้าหรือ เด็กคนนี้เลวร้ายมีจิตใจอำมหิตเอาไว้ไม่ได้อันนี้เห็นด้วยชุบโอ้โห โอเคครับเปิดงานละ โอเคยืดเส้นยืดสายหลังจากไม่สู้มานานไอเด็กบ้าเดี๋ยวโดนตรู โอเคเหมือนเดิมครับสเต็ปพี่ลี วิ่งคอยซัดมีดอย่างเดียว โอเค อุ้ยเล็งไม่ได้ บาย โอ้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  ไอเด็กน้อยเอาเข้าหัวไปก่อนดอกหนึ่ง กลางอกอีกดอกหนึ่ง โอ้อึดเว้ย คิดว่ากลัวเหรอจ๊ะอุ๊ เกือบโดนแหมพี่ลีซะอย่าง กลางอกอีกดอกหนึ่งอู้ตายยากจังวะ โอ้ยมองไม่เห็นไอ้บ้าเอ้ย มีบัฟ กลางอกอีกดอกหนึ่งโอเคตายสักทีมึง ตายยากตายเย็นกัน จริงๆมีดเดียวรู้เรื่องนะครับแต่ Game อยากให้เรามีอะไรทำบ้าง อะไรบ้าง จะได้ไม่เบื่อกันซะก่อนโอเค ชนะชุบเพื่อ ปาอิง ลี้ทำพวยจอมยุทธลี้โปรดยั้งมือไว้ไมตรีด้วย ใครเนี่ย หุ่นเสี่ยวเอี้ยท่านเป็นไงบ้าง ข้าโดนมันทำร้ายท่านรีบไปบอกท่านพ่อข้ามาแก้แค้นด้วย อ้างบารมีพ่อ เด็กคนนี้ถูกทำลายวรยุทธ์แล้ว แต่นับว่าเก็บชีวิตน้อยๆมันเอาไว้นี่เป็นเพราะความสงสารของนายน้อยข้าหรอก หากเป็นข้าแล้วก็ หากเจ้าจะแก้แค้นก็เข้ามาเถอะ ท่านเป็นอะไรกับเด็กคนนี้ ข้าน้อยปาอิงลี้ทำหวยไม่รู้จักข้าน้อย แต่ข้าน้อยรู้จักท่าน ไอ้นั่นก็ร้องไห้ไปแล้วนะครับ รู้จักก็ดีแล้วถ้าหากพ่อแม่มันคิดล้างแค้นบอกให้มาหาข้าตอนนี้รีบพาเด็กกลับไปหากไปตอนนี้อาจรักษาทันวันหน้าแม้ใช้วรยุทธ์ไม่ได้ แต่เคลื่อนไหวธรรมดาคงไม่มีปัญหา ทำลายวรยุทธ์ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้เลวร้ายนัก ข้าเจ้ากลับทำลายวรยุทธ์ข้าข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว มีเพียงให้เจ้าอย่าได้ลงมือทำอะไรเลวร้ายอีก ไม่แน่ว่า เป็นการทำให้เจ้าอายุยืนขึ้นอีกหน่อย ไม่เช่นนั้นด้วยฝีมืออำมหิตเช่นเจ้าช้าเร็วคงต้องมีภัยถึงแก่ชีวิตแน่อันนี้เห็นด้วยนะครับคือ ดูจากลักษณะนิสัยไอเด็กเวรเนี่ยมันคงไปฆ่าคนมั่วซั่วแล้วก็แบบ ในอนาคตคงถูกไล่ล่าฆ่าตายแน่นอนครับผมก็ยุทธภพมันสเต็ปประมาณนี้แหละ <laughs> หนังจีนนะ เมื่อเป็นเช่นนี้ลี้ทำหวยที่ฆ่าคนโดยไม่ปราณี มีเหตุผลใดจึงยังไม่ตายอ้าวใครวะเนี่ยเจ้าเป็นใคร ไม่พบกัน10 ปีลี้ทำหวยจำข้าน้อยไม่ได้แล้ว ที่แท้คือจอมยุทธฉิน ถึงว่าเด็กกล้าฆ่าคนไปทั่วมีท่านคอย ให้ท้ายยังมีใครไม่กล้าฆ่าอีก คนที่ฆ่าข้า เกรงว่าจะไม่ได้ครึ่งของพี่ลี้ ท่านไม่ต้องถ่อมตนหรอกเพียงแต่คนที่ฆ่าสังหารเป็นการลงมืออย่างโหดเหี้ยม แต่ถ้าเป็นท่านฆ่าเรียกว่าเป็นพิทักษ์ธรรมสินะโอ้โหย้อนได้เจ็บมาก ก็คือ ฆ่าคนนะครับไม่ว่าคุณจะอ้างอะไรก็ตามอ่ะมันก็คือฆ่าคนแหละ จะบอกว่าพิทักษ์ธรรมล้างแค้นแทนบิดาบ้าบอคอแตกอะไรก็คือ เป็นการเอาชีวิตคนแหละครับต่อให้ไอ้คนที่ฆ่าเป็นคนบริสุทธิ์หรือเป็นพวกมารยุทธภพที่แบบทำแต่เรื่องชั่ว มันก็ไม่ใช่แบบไม่ว่าพูดยังไงมันก็ไม่ดูดีขึ้นหรอกครับฆ่าคนก็คือฆ่าคนมันไม่มีแบ่งแยก หากแต่วันนี้เด็กคนนี้ฆ่าข้าน้อยก็คงไม่บอกออกไปว่าฆ่าคนเพราะแย่งหมอจะต้องบอกว่าได้ขจัดเพศภัยให้ยุทธภพใช่ไหม ย้อนเจ็บมากพี่ลี ท่านลุงฉินท่านยังไม่ลงมือแก้แค้นให้ข้าอีก หากเป็นคนอื่นทำร้ายเจ้าข้าต้องแก้แค้นแน่แต่ลี้ทำมวยทำร้ายเจ้าคงได้แต่ยอมรับชะตากรรม คือ ทำไมล่ะ เจ้ารู้ไหมคนที่ทำร้ายเจ้าคือใคร ข้ารู้แต่มันเป็นคนชั่วร้ายก็คือไอเด็กน้อยมากเลยไม่รู้บ้าเลยมากลางในยุทธภพ เขาคือคนที่มีชื่อไปทั่วมีดบินไม่พลาดเป้าลี้คิมฮวง แล้วก็เป็นพี่น้องร่วมตายกับพ่อของเจ้า เขาเป็นลูกของใคร เด็กคนนี้เป็นลูกของเล่งโซ่หุ้น ชื่อเล่งเซียวหุ้น ชิบหาย นึกไม่ถึง นึกไม่ถึงจริงๆ ลูกชายของท่านฉินตอนที่กำลังตามจับบ๊วยหวยเต๋ากลับบาดเจ็บสาหัส ได้ใช้ยาของเส้าหลินรักษาชีวิตไว้ชั่วคราว แต่ยังไม่พ้นอันตราย อ๋อ เหมยยี่ซิงแซเป็นหมอรักษาภายนอกอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะแผลจากอาวุธลับ ดังนั้นท่านฉินได้ยินชื่อเหมยยี่ซิงแซจึง ได้มาหานายน้อย เซียวหุ้น อะไรเนี่ย อายุน้อย ใจนายน้อยเซียวหุ้นอายุน้อยใจร้อนมากกับเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น ข้ารับรองว่าเด็กนี่ไม่มีผลถึงชีวิตไม่ต่างจากคนปกติอะไร วรยุทธ์เล่า ทำไมต้องรักษาวรยุทธ์ไว้ หรือว่าวันหน้ามันยังคิดฆ่าคนอีก เหมยยี่ซิงแซ อาจไม่ทราบ เล้งซีเอี่ยม มีนายน้อยเพียงคนเดียว แถมยังมีบุคลิกในการฝึกยุทธ ดังนั้น จึงตั้งความหวังไว้สูงมาก หวังว่าจะช่วยเชิดชูวงศ์ตระกูล หากไม่สามารถฝึกวรยุทธ์ เล้งซีเอียคงเสียใจมากก็เล้งโซหุ่นนะครับผม นี่ต้องโทษว่าดูแลลูกไม่เข้มงวดทำแต่เรื่องชั่วๆโทษใครไม่ได้ เล้งซีเอียอยู่ไหน ข้าจะตามพวกท่านไปหาเขา โอเคครับผม ก็ถึงเวลาสมควรแล้วแหละ ผมว่า โอเค ผมขอตัดจบ part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ผมกับพี่ลีด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ